สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หัวละพัน กกต.ปูดเอง เริ่มแจกเงินซื้อเสียงเลือกตั้งเมืองพัทยา สั่งระดมตำรวจไล่จับ กกต.ตั้งเป้าคนใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเมืองพัทยา 70% ปูดเริ่มแจกเงินซื้อเสียงแล้ว หัวละพัน สั่งระดมตำรวจเร่งหาข้อมูลจับทุจริตซื้อเสียง เลขาห่วงบัตรคะแนนเขย่ง เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ที่เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ประจำจังหวัดชลบุรี จัดกิจกรรมบิ๊กเดย์ รณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง สมาชิกสภาเมืองพัทยา และนายกเมืองพัทยา เพื่อเชิญชวนให้ชาวเมืองพัทยาออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 22 พฤษภาคม โดยมีนายสันทัศน์ สิริอนันต์ไพบูลย์ กกต.นายภัครธร เทียนชัย ผู้ว่าชลบุรี เข้าร่วมรณรงค์ พันตำรวจตรีชัชรินทร์ สว่างวงศ์ ผู้เชี่ยวชาญประจำกกต.กล่าวว่า 2 วันก่อนหน้านี้ได้รับโทรศัพท์จากข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่ ระบุว่าขณะนี้เริ่มแจกเงินในพื้นที่หัวละ 1,000 บาท ซึ่งบ้านของเขาก็ได้ โดยได้คุยกับผู้การภูธรเมืองพัทยาแล้ว ซึ่งจะส่งชุดเคลื่อนที่เร็ว ชุดหาข่าวลงพื้นที่ ขณะเดียวกันกกต.ส่วนกลางก็จะส่งทีมลงมาร่วมตรวจสอบด้วย ร้อยตำรวจเอกชนินทร์น้อยเล็ก รองเลขาธิการกกต.กล่าวว่าขณะนี้มีข่าวว่ามีการจ่ายเงินหัวละพัน แล้วมีเรื่องร้องเรียนว่าติดป้ายหาเสียงจำนวนเกินกำหนด ซึ่งยื่นหลักฐานเข้ามาถึง 14 แฟ้ม เบื้องต้นจัดชุดเคลื่อนที่เร็ว 12 ชุดแล้ว และสั่งให้สำนักวินิจฉัย 1 ของกกต.กลาง จัดเจ้าหน้าที่สืบสวนลงสมทบ จัดเพิ่มอีก 2 ชุด กรณีเมื่อผู้สมัครรู้ผลการนับคะแนน แล้วอาจสร้างความวุ่นวาย และขอร้องให้นับคะแนนใหม่ ทั้งนี้ในช่วงโค้งสุดท้ายไม่มีพื้นที่ไหนน่าเป็นห่วง และจับตาเป็นพิเศษ ส่วนการตรวจสอบการทุจริตเลือกตั้งในพื้นที่ที่มีผู้มีอิทธิพลและการเมืองในพื้นที่นั้น ตนไม่เกรงใจใคร และยังไม่เจอปัญหาเรื่องนี้ เมื่อพบการกระทำความผิดก็พร้อมดำเนินการ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ